ค่ะ ยามเย็นเราก็มา อ่า ชมดอกไม้ยามเย็นกันนะคะ เมื่อวานที่นำชม อ่า ว่านหางช้างหรือว่านเพชรหึงนะคะ ที่ อ่า กอนนี้ก็อายุ เจ็ด ปีใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า ออกปีละ สาม ช่อมา สาม ปีแล้วค่ะ ก็ดีใจนี่นะคะ ปีนี้ปรากฏว่าเมื่อกี้เพิ่งเห็นอีก สอง ช่อ อ่า สรุปณวันนี้นะคะ กอนนี้ซึ่งอายุ เจ็ด ปี ณ วันนี้ก็จะมีดอกมาช่อดอกทั้งหมด ห้า ช่อนะคะ มาดูว่าช่อขณะที่ยังเล็กอยู่มีลักษณะอย่างไร เห็นยังคะ นี่นะคะ นี่นะคะที่เราเห็นอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็ออกมาใหม่นะคะ เมื่อวานไม่เห็นค่ะ เพิ่งเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จะเป็นช่อนี้คือช่อที่สี่นะคะ แล้วมาดูว่าถ้าช่อเกิดใหม่เล็กกว่านี้ มีลักษณะแบบไหน นี่นะคะ นี่ก็ใช่เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือน้องเล็กที่สุดวันนี้นี่คือน้องห้าค่ะ น้องห้าเพิ่งออกมาใหม่นะคะ แพรมมานะคะ ก็โชคดีค่ะปีนี้นะคะ อ่า ว่านหางช้างหรือว่านเพชรหึงกอนี้นะคะ เลี้ยงมาเจ็ดปีแล้วค่ะ เจ็ดปี ปีนี้ปีที่เจ็ดนะคะ ณ วันนี้เราก็ได้ออกมาปีนี้คือห้าช่อนะคะ อีก สองสามวันเรามาลุ้นอีกทีว่าจะมีน้องเล็กเกิดขึ้นอีกหรือไม่ มีน้องห้า อ่า มีน้องห้าแล้วนะคะ จะมีน้องหก น้องเจ็ดมาหรือไม่นะคะ แต่แค่ได้ห้าช่อนี่ก็สดชื่นมากแล้วค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่ออกมาให้ตั้งเจ็ดช่อในปีนี้ ว่านเพชรหึงนะคะ อ่า อันนี้นะคะ นี่ลักษณะนี้นะคะ นี้ นี่คือเป็น เป็นต้นอ่อนนะคะ นี่ไม่ ไม่ได้เป็นช่อดอกนะคะ ออกมาพร้อมๆใกล้เคียงกัน นี่เป็น เป็นต้นไปนะคะ ไม่ได้ดอก อ่า มีอีกไหม ดอกเล็กๆนะคะ ก็ไม่มี ฉะนั้นตอนนี้จะมีดอกให้เห็น ช่อดอกสามขนาดนะคะ นี่คือ นี่คือเล็กที่สุดนะคะ อ่า แล้วก็นี่ ช่อนี้ในซอกนั้นนะคะ คือช่อนี้นะคะ คือช่อนี้เล็กรองมานะคะ แล้วก็นี้ค่ะ ให้เห็นว่าเป็นน้องสาม ว้าว ต้นไม้ตอนนี้นะคะ ช่อนี้เป็น เป็นพี่รองนะคะ พี่รองนะวันนี้ยังไม่มีดอกบานเลยนะคะ แล้วก็พี่ใหญ่ของเรา ปึ้ม นี่ค่ะ พี่ใหญ่บานแล้ว อ่า หกถึงเจ็ดดอกนะคะ หกถึงเจ็ดดอก นี่สาวงามที่สุดคือดอกนี้นะคะ นี่คือสาวงามที่สุด สาวงามรองลงมา นี่คือดอกสาวงาม นางรองของเราค่ะนะคะ นอกนั้นคงจะเป็น อ้าว นี่ด้วย นี่ด้วยนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นช่อนี้นะคะ ช่อพี่ใหญ่เนี่ย ตอนนี้จะเห็นแล้วว่ามีสามดอกที่ ที่เราจะได้ อ่า ช่อของติดผลแล้วจะติดมีเกสรให้เราไปสามารถไป อ่า พอเลี้ยงเนื้อเยื่อหรือยังไงให้ ให้มีต้นใหม่มาได้นะคะ ตึ้ม สาว สาวสามงามไปเห็นชัดๆ นี่ยังบานไม่เต็มที่นะคะ นี่ก็ อ่า บานกว่าดอกเมื่อกี้ นี่คือสาวงามที่สุดเลย บายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีน้องหกมาหรือไม่ วันนี้มีแค่น้องห้าค่ะ